มาพามาดูต่อนะครับ คุณจิมเคมเมอร์นะฮะก็พูดอะไรตรงข้ามตลอดเลยนะครับ ล่าสุดครับเมื่อวานก็มีการออกมาพูดแล้วครับของจิมเคมเมอร์บอกว่าการล่มสลายของเอ่อตัว First Republic Bank เนี่ยจะมันจะจบละมันมันไม่มีละ มันจะจบละ Bank Crisis เนี่ย end of the bank crisis นะฮะมันก็จบวิกฤต Bank Crisis ละจบที่แบงก์นี้นี่แหละนะฮะก็ไม่รู้ว่าจะเชื่อดีหรือเปล่านะฮะเพราะว่าพูดทีไรตรงข้ามทุกทีเลยนะฮะพูดว่า First Republic นะฮะดีนะ First Republic ดีแบงก์ดีแบงก์โอเค is fine นะครับพูดปั๊บร่วงปุ๊บนะแล้วก็หนักพอสมควรนะฮะพูดอะไรหลายๆเรื่องก็ตรงกันข้ามหมดนะวันนี้มาบอกว่าวันนี้ไม่พูดถึงไอ้ที่ตัวเองพูดผิดเลยนะพูดมาถึงบอกเอ่อยอมรับแล้วว่า First Republic ล่มนะ First Republic ล่มแต่เอ่ออันนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะแล้วก็จะเอ่อ end ตัว crisis นะฮะทุกคนก็เลยกล่าวต่อว่าเตรียมพร้อมกับแบงก์ต่อไปล่มได้เลยนะครับเพราะจิมเคมเมอร์บอกว่าอันนี้คือแบงก์สุดท้ายของ crisis นี้นะฮะทุกคนก็บอกว่า <laughs> งั้นงั้นมีอีกแน่เลยนะฮะชัวร์ชัวร์ป้าบนะแต่พี่จิมบอกแบบนี้ ผมพามาดูที่ House นิดนึงนะครับเมื่อวานเนี่ย House เอ่อนำโดยคุณแพทริกแมคเฮนรี่นะครับหลายคนจะจำคุณแพทริกได้นะครับคนที่จัดหนักจัดเต็มใส่แกรี่เกนสเลอร์นั่นเองแล้วก็ถามว่าเฮ้ยตกลงคุณรู้เรื่องหรือเปล่าเนี่ยคุณ
Lawmakers.
เอ่อตัวอะไรนะ Ethereum เป็น Security หรือเปล่านะฮะก็ว่าไปคุณแพทริกเนี่ยแมคเฮนรี่เนี่ยเขาก็เป็นเป็นประธานเนาะเป็น chairman ของ House Financial Services นะ Committee เป็นคณะกรรมการ Financial Service นะครับก็ทำงานร่วมกับเนี่ยนะฮะท่านคุณผู้หญิงคนนี้เนี่ยแหละนะฮะที่ก็ให้เรื่องคริปโตมาโดยตลอดนะครับจะจัดการบิลนะครับแล้วก็มีการออกมาพูดว่า crypto bill เนี่ยน่าจะจบภายใน สอง เดือนแล้ว เหตุผลที่ออกมาพูดแบบนี้นะฮะเพราะว่าเริ่มมีการเล็งเห็นแล้วจากฝั่ง Republican นะฮะบอกว่าเฮ้ยอเมริกาทำไมล้าหลังจังนะฮะหนึ่งคือยุโรปไปแล้วฮ่องกงก็ไปแล้วนะฮะแม้กระทั่งสวิตเซอร์แลนด์ต่างๆเนี่ยก็ไปหมดแล้วหมู่เกาะไอ้พวกฮอนดูรัสเฮแมนเนี่ยเขาก็มีกฎหมายคริปโตกันไปหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหรือไม่มีเนี่ยมันก็มีในทิศทางที่มันไปข้างหน้านะครับแต่ตอนนี้อเมริกาคือล้าหลังมากนะครับในมุมนี้แล้วก็เอ่อไม่ได้นะครับเราจะต้องทำให้อเมริกากลับมา great again <laughs> กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งนะเราจะปล่อยให้ศูนย์กลางเอ่อทางด้านการเงินของโลกแห่งหนึ่งที่ดีที่สุดของโลกเนี่ยหลุดมือไปอยู่ที่อื่นไม่ได้นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีคือหัวหอกสำคัญคริปโตเคอเรนซีจะนำตัวเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนี่ย อาจจะช่วยเปลี่ยนแปลงทำให้อเมริกากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งได้นะครับ ก็ไม่อยากจะให้สูญเสียตรงนี้ไป ดังนั้นจึงพยายามที่จะปรับบิลออกมาภายใน สอง เดือน ตั้งหมุดหมายไว้ใน สอง เดือนนี้ว่าจะเอาให้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนนะฮะ
You mentioned there's some reticence now among lawmakers. Can you speak to the dynamics with your colleagues now as you're, you know, what are the arguments that, you know, they're paying attention to in regard to crypto legislation? Uh, you know, is it primarily consumer uh, protection focused? Are they looking at market structures as well as some of the companies themselves and how they've been operating?
ก็อยากให้คุณลินเซียลูมิสเนี่ยฝากถึงนะ ฝากถึง เขาเรียกอะไร ฝากถึงคนที่ทำโปรเจกต์คริปโตอยู่นะครับ ว่าเฮ้ยทำอยู่แล้วที่กลัว regulator กลัวว่าจะโดนจับโดนนู่นโดนนี่เนี่ยอ่ะเขาให้ให้ฝากถึงหน่อยว่าให้เขาทำอะไรได้บ้างนะ
It's all of the above. Plus, then you had this uh, Council of Economic Advisors in the White House come out of with a uh, document questioning the use case for uh, digital assets. So if there's anything that I could ask uh, of innovators within this space, uh, users within this space, help us make the use case
อืม
for digital assets.
กรุณาเถอะค่ะ มาช่วยพวกเรานะ help us นะฮะ มาช่วยพวกเราพัฒนา use case ของ cryptocurrency นะ มาช่วยพวกเรา
Help us explain to lawmakers
ช่วยเราอธิบายกับ lawmaker
what the use case is for the innovations that you're making in this space. We can tell uh, other lawmakers that it's faster and cheaper. We can tell lawmakers that
เราสามารถบอกได้ว่ามันเร็วกว่า
it's easier to solve crimes committed with cryptocurrency than with fiat currency. But
เราเราอาจจะบอกเขาว่ามันถูกกว่า มันเร็วกว่า เราอาจจะบอกพวก lawmaker นะว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการฟอกเงิน เรื่องของอาชญากรรมได้นะ ผ่าน cryptocurrency ดีกว่า fiat ซะอีกนะฮะ อันนี้ค่อนข้างจะ hype Crypto มากเลยนะ
unless we can turn to specific examples and make the use case, it's not resonating with people. It's falling on deaf ears. So uh, to be here at Consensus and have the opportunity to address the innovators in this space,
อืม ก็พยายามจะเน้น
uh, that's the ask
เรื่องนวัตกรรมนะครับ
that I would have of you. Help us make the use case for digital assets.
อืม ได้โปรดเถอะค่ะ ช่วยเราหา use case หน่อยค่ะ
Furthermore, you're innovating so fast that policymakers can't keep up.
อืม
Uh, and
innovation มันเร็วเกินไป
we need to know
คนออกกฎหมายเนี่ยก็ไม่ทัน
uh, what Effects our legislative framework will have on your ability to continue to innovate uh, here in the United States, because we know the European Union
อืม ยุโรป
is now ahead of us.
นำหน้าเราไปแล้ว
Uh, Luxembourg,
ลักเซมเบิร์ก ส วิตเซอร์แลนด์
Switzerland, the U K is moving forward.
ยู เค ก็นำ หน้าเรา
Uh, there are jurisdictions that are getting ahead of us. The Bahamas is ahead of us now.
บาฮา มาสด้วย
Uh, and a number of these jurisdictions are saying to us, catch up, you know, United States, you are
เราต้อง catch up นะ เราต้องตามให้ทัน
uh, the leading um, financial services
เพราะเราคือผู้นำทางด้านการเงิน
uh, country in the world, but we're falling way behind when it comes to digital assets and cryptocurrency.
ของ โลก แต่เรา ตกอยู่เบื้องหลังเนี่ ยตามหลัง เป็นไปได้ ยังไง
And these other countries want us to step up.
อืม ประมาณนั้นนะฮะ เราตกอยู่เบื้องหลังได้ยังไงนะ เราก็จะต้องพยายามตามไปให้ทันนะ เพราะฉะนั้นมีความพยายามผลักดันนะ นำโดยคุณประธานเนี่ยแหละ แพทริก แมคเฮนรี่เนี่ย ที่จะเอาบิลให้ได้จบภายใน สอง เดือนนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะเร่งตามประเทศอื่นให้ทัน ผมว่านะ อย่างแรกนะ คุณต้อง คุณต้องไปจัดการคุณแกรี่ให้จบก่อนนะฮะ ถ้าคุณยังคุยกับคุณแกรี่ไม่รู้เรื่องเนี่ย ปลากับหมาเนี่ย ปลาทองกับหมาเนี่ยยัง ยังงงๆกันอยู่เลยนะ ผมบอกได้เลยว่าลำบากนะฮะ แกรี่แกก็จะป่วนไปเรื่อยนะฮะ ถึงบิลออกมาก็เถอะนะฮะ ก็ไปคุยกับคุณแกรี่ให้จบก่อนดีกว่าไหมนะฮะ หรือไม่ก็ <chuckles> หลายคนบอกให้แกออกไปนะฮะ อันนั้นก็จะดีที่สุดเลยใช่ไหม <chuckles> ไม่รู้นะสงสารแกเถอะนะฮะ